สวัสดีครับผมอุ้ม G45 นะครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้มีข่าวมาอัปเดตนะครับ เนื่องจากว่ามี คนนะครับตัดต่อรูปท่านแม่ทัพอยู่ในพิธีอะไรสักอย่างนะครับผมนะ น่าจะเป็นพิธีทางศาสนานะครับ แล้วก็ดูคลิปนี้ก่อนนะครับผมนะ มีคนเอา ธงชาติไทยนะครับ ไปแปะไว้ที่สุนัขนะครับ แล้วก็มีรูป ท่านแม่ทัพห้อยคออยู่นะครับนะ อันนี้น่าจะเป็น ประเทศไหนทำ แล้วก็หลังจากท่านที่แม่ทัพทราบข่าวลือนะครับ เขาก็ได้ออกมา โต้มีข้อความประมาณนี้นะครับผม
สวัสดีครับผมพลโทสินภาคกลางนะครับภาคที่สองครับ ผมยังอยู่นะครับอยู่กับ พี่น้องประชาชนแล้วก็ปัจจุบันผม อยู่กับลูกน้องหน้าแนวครับ อำนวยการยุทธอยู่ นะครับผมมั่นใจว่า คนไทยสามารถทำได้และ ผม จะอยู่กับลูกน้องไปตลอดครับตอนนี้ผมยังไม่เป็นไรนะครับสบายดีฝากความคิดถึงพี่น้องคนไทยทุกคนด้วยครับขอบคุณครับ